สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาหนังสือ SUPERMOM รักแม่จังเลยมาฝากนะคะ เป็นหนังสือเล่มแรกที่ฝึกจากการเขียนไดอารี่ทุกวันนะคะ เก็บรายละเอียดเรื่องราวของคุณแม่นะคะ รวมภาพตั้งแต่เด็กๆของคุณแม่เลย ก็เป็นผลงานชิ้นแรกของหลีเลยนะคะ ชื่อ SUPERMOM รักแม่จังเลย เล่มนี้ก็เขียนจากแรงบันดาลใจค่ะ ที่อยากจะทำเป็นของขวัญนะคะ เป็นหนังสือวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณแม่ในวัยที่ท่านอายุครบ แปดสิบ ปีค่ะ ก็เสร็จเมื่อปีที่แล้วนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้ค่ะ ตีพิมพ์ออกมานะคะ ก็ใช้เวลาเขียนทั้งหมดรวมทุกกระบวนการเลยนะคะ ตั้งแต่วางเรื่องเขียนเรื่องทำ artwork จนกระทั่งถึงจัดพิมพ์เสร็จภายใน สาม เดือนค่ะ เล่มนี้ก็ภูมิใจมากนะคะ เป็นผลงานชิ้นแรกเลย แล้วก็รวบรวมคำสอนของคุณแม่ เรื่องราวเกร็ดประวัติชีวิตดีๆ ซึ่งต้องบอกว่าเล่มนี้เป็นเล่มที่ทุกๆครอบครัวสามารถทำได้นะคะ แล้วทำไม่ยากเลยค่ะ มีภาพเดินเรื่อง แล้วก็อธิบายไม่ยาวนะคะ สั้นๆ เป็นเหมือนความทรงจำในแต่ละช่วงของชีวิตของคุณแม่นะคะ รวมไปถึงก็ยังได้รวบรวมคำสอนของคุณพ่อด้วยที่ท่านสอนลูกๆนะคะ ในวัยเด็กค่ะ ก็อันนี้เป็นรูปของครอบครัวอาม่านะคะ ครอบครัวของคุณแม่ คุณแม่พี่ คุณแม่หลีก็เรียกว่าอาม่าเฮียงค่ะ ตอนท่านสาวๆ นี่ตอนท่านแต่งงานนะคะ ภาพอากงอาม่าพอแต่งงานมามีลูกห้าคนนะคะ เออ แล้วตอนชีวิตในวัยเด็กเป็นยังไง เลี้ยงลูกยังไง จนกระทั่งท่านสูงวัยขึ้นนะคะ ลูกๆดูแลท่านยังไง แล้วท่านสอนลูกยังไงในช่วงบั้นปลายของชีวิต ลูกๆก็ดูแลท่านตอบแทนนะคะ รวมไปถึงมีเรื่องราวความสำเร็จของลูกนะคะ ลูกทุกคนเรียนหนังสือเรียนจบแล้วทำอะไรบ้าง จนกระทั่งช่วงท้ายในชีวิตเนี่ยก็มาศึกษาธรรมะเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วพออยู่ในบนเตียงคนป่วยเนี่ยก็มีวิธีการดูแลคุณพ่อคุณแม่ยังไง รวมไปถึงการดูแลใจของท่านค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เขียนโดยลีนะคะ ก็มีประวัติผู้เขียนอยู่ท้ายเล่มค่ะ ภาพสุดท้ายเป็นภาพคุณพ่อนะคะ ตอนในวัยเด็กค่ะ